สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็มาเจอแม่ลูกคู่นี้อีกแล้วเนาะ
วันนี้แม่โชว์ตัวอีกแล้ว
<laughs> โชว์ตัวตลอด
หลังจากหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะ
ซึ่ง ไปทำอะไร
เก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ
อ๋อค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็คือหนูเนี่ยจะถามปัญหาเชาว์แม่ทั้งหมด8ข้อค่ะแล้วเราก็จะมาดูกันว่าแม่จะตอบได้กี่ข้อ
อืม โอ้แม่ฉลาดค่ะตอบได้ทุกข้อค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> ค่ะก็จะเริ่มแล้วยัง
อืมโอเคค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มข้อที่1กันนะคะ
อืม
ถามว่า ถ้าฝนตกตอนเวลาเที่ยงคืนวันนี้
อืม
ในอีก72ชั่วโมงถัดไป หม่าม้าจะเห็นแสงแดดหรือไม่คะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคือฝนตกตอนเที่ยงคืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเที่ยงคืนก็12นาฬิกาขอใช้ปากกาเขียนหน่อยนะ
อ่าฮะ มีการเขียนแล้ว
<laughs> เออ แล้วก็72ชั่วโมงเนาะ
ถัดไป
72ชั่วโมงก็เท่าไหร่อ่ะ2วันก็48ชั่วโมงมันก็เหมือน3วันเนาะอ๋อไม่เห็นค่ะเพราะว่าเป็นเที่ยงคืนเหมือนเดิม
คำตอบก็คือถูกต้องค่ะ
โอ้แม่เห็นไหมบอกว่าฉลาด
Genius ค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปข้อที่2นะคะถามว่า ช่างตัดเสื้อคนหนึ่งมีผ้า
อืม
ชิ้นหนึ่งที่ยาว16ฟุตและเขาก็ตัดผ้าออกชิ้นละ2ฟุตทุกๆวันค่ะสรุปว่า
เดี๋ยวก่อนมี 16ฟุตตัด 2ฟุตทุกๆวัน
อืม ทุกๆวัน สรุปว่าเขาจะใช้เวลากี่วันถึงจะได้ตัดผ้าชิ้นสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนเนาะมันมีทั้งหมดเดี๋ยวขอใช้ <laughs> เครื่องคิดเลขด้วยใช้ปากกาแล้วกัน อ่ะ16ฟุตนะครั้งละ2ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็น8นะแต่แม่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันเป็น8ครั้งละ2 2 2ต้องเป็น7เพราะว่าครั้งสุดท้ายอ่ะมันก็จะมีผ้าเหลือก็ไม่จำเป็นต้องตัดแล้วเพราะฉะนั้น7วัน
โอ้ my god genius มาก
โอ้โห กระจอกอ่ะขอแบบ <laughs> ยากๆกว่านี้ได้ไหมเอ่ย
โอ้ยเริ่มหมั่นไส้อ่ะเกลียดอ่ะ
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะต่อมาข้อที่3นะคะก็ถามว่าถ้ามีจักรเย็บผ้าในโรงงาน5อัน
อืม
ตัดเสื้อยืดได้5ตัว
อีกละ <laughs> คณิตศาสตร์ <laughs> มีจากห้าอันเดี๋ยวต้องเขียนก่อนนะเออ
เน้นคณิตศาสตร์ค่ะ อ่ะจักรเย็บผ้า5อันนะคะตัดเสื้อยืดได้5ตัว
อ่า ได้ห้าตัว
ใช้เวลา5นาที
5 นาทีอ่า
ถ้ามีจักรเนี่ย100อันตัดเสื้อยืด100ตัวจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีคะ
อันนี้มุกเดียวกับต้มไข่รู้ไหม
เคยเหรอเคยได้ยินเหรอ
มันมีมุกต้มไข่กี่นาทีอ่ะเพราะฉะนั้นแม่รู้ว่า5 นาที
อ๋อ
เพราะว่ามันเวลาจักรอ่ะมันต้องเย็บพร้อมกันไง ก็แสดงว่า5ตัว5นาทีใช่ไหมแสดงว่าจากแต่ละตัวก็คือใช้เวลา5นาทีไงมันก็ได้5ตัวไงโอ
เอ้อ
ยกระจอก <laughs> ยากกว่านี้ไหม
เชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะเริ่มหมั่นไส้คุณแม่นะคะเหมือนกับพินที่รู้สึกอยู่นะคะ
อ๋อเริ่มหมั่นไส้คุณแม่นะ โอเคค่ะ
ต่อมาข้อที่4นะคะเดี๋ยวดูว่ายังตอบได้อยู่หรือเปล่าแต่นี้ง่ายอ่ะ
เอาแบบยากๆหน่อย อยากใช้สมองอะ
เฮ้ ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะยืนขึ้นคุณก็ไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้สรุปเขานั่งบนอะไรคะ
เอาใหม่นะคือเขานั่งอยู่ อันนี้ยากนิดนึง <laughs> เริ่มไม่อยากโม้แล้วพูดใหม่อีกทีได้ไหม
ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่
เออชายคนหนึ่ง นั่งอยู่
ถึงแม้เขาจะยืนขึ้นคุณก็ไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้สรุปเขานั่งบนอะไรคะ
เขานั่งบนอะไรถึงเขาจะยืนขึ้นก็แย่งที่นั่งเขาไม่ได้อย่าบอกว่าเขานั่งบนขาของตัวเองนะ ใช่ปะ ใช่ปะ
อืมเริ่มไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอคือ ผู้ชายคนหนึ่งเขา นั่งอยู่บนอะไรเวลาเขายืนขึ้นเขาก็ไม่สามารถทุกคนก็ไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้
ไม่แค่คุณไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้
ทำไมต้องคุณอ่ะคนอื่นคุณเหรอคุณไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้
ค่ะโจทย์มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง
เริ่มสดใส <laughs> เริ่มเริ่มงง
<laughs> เริ่มสงสัย งงอ่ะผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่
อย่า
อ่ะขออีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้
อย่าทำให้เสียชื่อบ้านเรา
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็เฉลยเอาพูดใหม่
อ่ะโอเค ชายคนหนึ่ง
เออ
กำลังนั่งอยู่ถึงแม้เขาจะยืนขึ้นคุณก็ไม่สามารถแย่งที่นั่งเขาได้สรุปเขานั่งบนอะไรคะ
อืม เขานั่งบนตักคุณเหรอ โอ้ยตายแล้ว
Yes
<laughs> ฉลาดมาก
<laughs>
<laughs> ตายก็ใจเลย
อ่ายังได้อยู่เนาะ
เพราะว่าเขาเน้นที่คุณใช่ไหมโอเค
โอ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้ว
อืมโอเค
อ่ะก็ยังได้อยู่นะ
นี่ถูกสามข้อรวดเลยนะ
สี่ข้อละค่ะ
อ๋อสี่ข้อแล้วเหรอตายละ
ต่อมาข้อที่ห้านะถามว่า มันมีเลขสองตัวคือมีสี่กับห้า
อ่า สี่กับห้าอ่ะต้องเขียนเดี๋ยวละ
สัญลักษณ์อะไรที่ควรมาวางระหว่าง4กับ5ถึงทำให้คำตอบที่ได้เนี่ยมีค่ามากกว่า4แต่ว่าน้อยกว่า5
<laughs> ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรถึงมีค่ามากกว่าสี่
ค่ะ
แต่ว่า น้อยกว่าห้า
5
มันก็ต้องเป็น4.5เนาะมันถึงได้มากกว่าสี่แต่น้อยกว่าห้า
แสดงว่าสัญลักษณ์คือ
เดี๋ยวก่อนนะสัญลักษณ์อะไรนะ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง4.5เหรอ
ถ้าเป็น 4.5 เราคิดว่า
ก็ต้องมีจุดจุดทศนิยมอุ้ยตายแล้วฉลาดมากค่ะ
yes พอเถอะขอร้อง
อ๋อโอเคต่อ
ต่อมาข้อที่6นะคะก็ใกล้จะจบแล้วเนี่ยถามว่า อันนี้ยากนิดนึงหรือเปล่าเอา30หารครึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน ต้องจดอีกแล้วแม่ความจำ
<laughs> เน้นคณิตศาสตร์
สั้น30หารครึ่งอืม
แล้วบวก10จะได้อะไร
ถ้าปกติก็น่าจะ 25เนาะเพราะว่าเดี๋ยวก่อน30หารครึ่งหนึ่ง
เหมือนง่าย
หารครึ่งเหรอ
ค่ะ
หารสองเด็เนาะหารสอง
เหมือนง่ายแต่ยากนะคะ
แล้วก็มาบวกกับ10 จริงๆมันต้องเป็น25แต่ว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
หารครึ่งหารครึ่งแล้วบวกกับ10เหรอ
<laughs> ค่ะ
หารไปครึ่ง
เอา 30หารครึ่ง
หาร หารกับครึ่ง อ๋อ30หารครึ่งครึ่งหนึ่งของ30ก็คือ15เพราะฉะนั้น30หาร15ก็เท่ากับ2 2บวกกับ10ก็ต้องเท่ากับ12
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะโอ้ตายแล้ว
แต่
<laughs> ใกล้เคียงไหม
เกือบจะใช่
เกือบจะเหรอ30หารครึ่ง
อ่ะฟังนะเอา30หารครึ่ง
หารครึ่ง อย่าบอกว่า30หารครึ่งก็คือหารกับ0.5เหรอ โอ
yes อุ้ยตายละทำไมบอกเลย
้ อุ๊ย แสดงว่า30หารครึ่งมันก็ต้องเป็น60เหรอเอ๊ะหรือเปล่า
อุ้ยตายละเลยไม่ถูกละ
<laughs> ขอเครื่องคิดเลข อ่ะเดี๋ยวนะ
เออถูกแล้ว
ถูกเหรอถูกเหรอเอาตายแล้วเอาใช่ใช่ก็เป็น60
ถูกแล้ว
60บวก10ก็เป็น 70
มีความไม่มั่นใจนะคะทุกคน
อ้าวก็เธอทำหน้าเหมือนฉันผิดแล้วว่า
อ่ะคำตอบคืออะไรคะ
70
มีโอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น
70
อ่ะโอเคถูก
โอ้ยฉลาดมากค่ะ
เนี่ยคือจริงมันไม่ได้แล้วไงอุ้ยไม่น่าบอกเลย
อ๋อ
ต่อมาข้อที่7นะคะ บางเดือนเนี่ยก็มี30วัน
อืม
บางเดือนก็มี31วัน
อืม
มันมีกี่เดือนคะที่มี28วัน
ก็ โอ้ยนี่ง่ายมากอันนี้เป็นแบบเด็กมากทุกเดือนมี28วัน
แสดงว่ามีกี่เดือน
แสดงว่า12เดือนค่ะ
อุ้ยอัจฉริยะปลื้มใจมาก
อืม
และ
คำถามนี้ถามตั้งแต่ป .3 แล้ว
เอาเหรอ
อืม
<laughs> มันมุกซ้ำไปซ้ำมาคิดไม่ออกค่ะ
โอเค
และข้อสุดท้ายนะคะข้อที่8ถ้าเราวิ่งแซงคนที่อันดับที่2
อืม
เราจะได้อยู่อันดับที่เท่าไหร่คะคือเราวิ่งแข่งอยู่เลยเนี่ย
เออเราวิ่งแซงคนอันดับที่สองเราก็ต้องได้ที่หนึ่งสิ
แสดงว่าคำตอบคือ
ที่หนึ่ง
ผิดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ไม่ได้ไม่ได้ตอบไปแล้ว
เอาแต่เวลาโอเคยอมแพ้
อ่ะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเราวิ่งแซงคนอันดับที่สอง
ค่ะ
แซงคนอันดับที่สองเราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ แซงอันดับที่สองเราก็ต้องอันดับที่หนึ่งสิ ไม่ถูกได้ไง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อะยอมแพ้
คำตอบก็คือเราก็ต้องอันดับสองสิคะ
เพราะเราแซงคนที่สองทำไมอ่ะ
เขาอะกำลังเป็นที่สองอยู่แต่เราแซงคนอันดับที่สองแสดงว่าเราก็ต้องกลายเป็นอันดับที่สองเขากลายเป็นอันดับที่สามไง
เออใช่เออ
เออ อ่ะโอเคก็ถือว่าเก่งนะแปดข้อได้เจ็ดข้อแล้วค่ะตบมือ
เย่ อันนี้คือหมายความว่าไง แม่ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> ยังฉลาดอยู่
ยังฉลาดอยู่นะคะ
เออ
เท่ากับใครดีนักวิทยาศาสตร์คนไหน
อืมอ่ะโอเคก็วันหลังหาปัญหาแบบนี้มาถามแม่
ค่ะแล้วเพื่อนๆนี่ตอบได้กี่ข้อ
อืม
ก็ใครตอบได้กี่ข้อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ข้างล่างนะคะก่อนจากไปก็อยากบอกว่ามีทำอีกคลิปหนึ่งเนาะเป็นการ spoil 20 หนังใน Netflix ที่สามารถดูได้ในช่วงโควิดอยู่บ้านนะคะ
อืมใช
ก็ถ้าเกิดว่างๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะเผื่อที่จะมีหนังอะไรที่สนใจแล้วไปดูได้ค่ะ
่ โอเคค่ะ
โอเควันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ